การใส่ฟิลเตอร์ให้ภาพในโปรแกรมกิมฟิลเตอร์เป็นเครื่องมือพิเศษที่ใช้ใส่เอฟเฟกให้กับเลเยอร์หรือพื้นที่ที่ถูกเลือกเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ต่างๆที่น่าสนใจแปลกใหม่ที่เครื่องมือตกแต่งภาพโดยทั่วไปต้องใช้เวลานานหรือต้องใช้ความพยายามมากกว่าจะได้ผลเหมือนกับฟิลเตอร์ค่ะฟิลเตอร์ในกิมมีมากมายแต่ละตัวมีวิธีใช้กำหนดค่าของตนเอง การใช้งานฟิลเตอร์ในกิมทุกแบบมีขั้นตอนการใช้งานเหมือนกันหมดดังนี้ค่ะคลิกเลือกที่เลเยอร์ที่ต้องการจะใส่ฟิลเตอร์ที่ไดอะล็อกเลเยอร์หรือใช้เครื่องมือเลือกพื้นที่บางส่วนของภาพจากนั้นไปที่ image Menu เลือกเมนู Filter แล้วสามารถเลือกฟิลเตอร์ต่างๆที่ปรากฏจากหน้าต่าง f i l เตอร์ได้เลยค่ะ ที่หน้าต่างฟิลเตอร์ของแต่ละตัวเราสามารถปรับค่าต่างๆได้ตามต้องการจากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคเพื่อจบการทำงานค่ะฟิลเตอร์ในกลุ่มต่างๆมีดังนี้นะคะกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของ Distort ค่ะ ฟิลเตอร์ในกลุ่มของ Distort จะเป็นการแปลรูปภาพในแบบหลากหลายแบบขึ้นอยู่กับชนิดของแต่ละฟิลเตอร์นะคะฟิลเตอร์ในกลุ่มของ Light and Shadow จะเป็นฟิลเตอร์ที่แบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆคือการใส่เอฟเฟกแสงใส่เงาแล้วก็ใส่เลนแก้วค่ะ ฟิลเตอร์ในกลุ่มของ noise ฟิลเตอร์ในกลุ่มนี้นะคะจะเป็นการใส่จุดเล็กๆใส่จุดลบกวนหรือทำให้ภาพแตกเป็นเม็ดเล็กๆค่ะฟิลเตอร์ในกลุ่มของ edge detect ในกลุ่มนี้จะใช้ค้นหาส่วนของขอบบริเวณที่มีสีแตกต่างกันมากๆค่ะฟิลเตอร์ในกลุ่มของ d e c อ r จะเป็นการใช้ตกแต่งขอบภาพบางอย่างใช้การสร้างเอฟเฟกที่น่าสนใจค่ะ ตัวยอย่างการใส่ฟิลเตอร์นะคะเราสามารถเรียกใช้ฟิลเตอร์ได้โดยเลือกที่คำสั่งฟิลเตอร์ที่หน้าต่าง Image Menu และเลือกฟิลเตอร์ที่ต้องการใส่ค่ะเลือกแทบเมนู Filter เลือกในกลุ่มของ Blur แล้วลองเลือก Gaussian Blur ดูนะคะกำหนดค่าต่างๆให้มีความ Blur มากน้อยตามที่เราต้องการค่ะ จากนั้นกดโอเคหากเราต้องการใส่ฟิลเตอร์ที่เพิ่งใส่ซ้ำลงไปอีกครั้งสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะคะโดยการกด c t r l ทพร้อม F หรือถ้าต้องการใส่ฟิลเตอร์ชนิดเดิมซ้ำแต่ต้องการเปลี่ยนค่าที่กำหนดให้ต่างไปจากเดิมสามารถทำการกด s h i f t c t r o l พร้อม F จะปรากฏหน้าต่างกำหนดค่าของฟิลเตอร์ชนิดนั้นเพื่อให้เรากำหนดค่าได้อีกครั้งค่ะเพียงเท่านี้เราก็จะได้ภาพต่างๆที่มีความแปลกตาน่าสนใจแล้วนะคะ